มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้ามากินกันเลยจ้า โรตีไข่โรตีไข่นะคะโรตีไข่ค่ะร้านแคนนาบิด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 อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 นะจ๊ะ50 บาท50 บาท50 บาทมากินได้เลยเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ถึง6 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นจ้าเสาร์อาทิตย์ถึง6 โมงเย็นมากินได้เลยนะจ๊ะ มากินเลยจ้ามากินเลยจ้ามากินเลยจ้า จัสตินคือใครอ่ะทำไมถามแม่ว่าจำได้ไหมอ่ะจำไม่ได้สิจัสตินคือใครอ่ะลูก ตุ๊กติ๊กสุดสวยมากินจ้าตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก มา แม่ป้อนแม่ป้อน โรตีไข่โรตีไข่ น่ากินไหมน่ากินไหมจ้ามากินได้เลยจ้า50 บาท50 บาทจานเบอเริ่มเลย โรตีไข่โรตีไข่โรตีไข่ ตุ๊กติ๊กมากินเลยจ้าตุ๊กติ๊กลูกรักมากินจ้ามากินจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2นะจ๊ะบ้านเลขที่ 120/1120 ขายทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นจ้าถ้าไม่สะดวกมานั่งกินก็สั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะคะค่ารถคิดตามระยะทางจ้าโทรมาเลย 081-630-4622 หรือ Line @leena.gang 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 Line มีแอดจ้า leena.gang @leena.gang @leena.gang จ้า สีเขียวใบเตยไง สีเขียวใบเตย <laughs> ตุ๊กติ๊กสุดสวยบอกว่าหยุดเงียนเพื่อชาตินภัสสอนมากินจ้าตุ๊กติ๊กมากินจ้ากุหลาบไร้หนามมากินจ้า มากินแล้วลูกรัก แป้งโรตีก็ซื้อสำเร็จรูปมาเลยจ้า เขามีโรตีสำเร็จรูปเราก็แค่เอามาทอดเนยแล้วก็เอาไข่ทาลงไปเท่านั้นเอง โรยน้ำตาลโรยนม ทอดเนยจ้ะทอดเนยจ้ะ มากินได้นะจ๊ะโทรมาก็ได้ 081-630-4622 จ้าไลน์ก็ @lina.gang ค่ารถคิดตามระยะทางถ้าขี้เกียจมากินนะจ๊ะสั่งไปกินได้จ้ะ Delivery กินกับน้ำมะม่วงปั่น เราจะกินกับโกโก้ปั่นโอวัลตินปั่นกาแฟปั่นชาปั่น ผลไม้ปั่นน้ำผลไม้ปั่นมีหมดเลย ทุเรียนปั่นมะม่วงปั่นสตรอเบอรี่ปั่นกีวีปั่นมะพร้าวปั่น มาได้เลยจ้า แคนนาบิดแคนนาบิดแคนนามิด รัชนีรัชชามากินเร็วมากินเร็ว อีฟมากินแล้ว แต่กล้องเขาบอกว่า แขนที่เขาฉีดอ่ะมันชา ที่เขาฉีดซิโนแวคอ่ะเขาบอกชาชาแม่บอกชาก็ไปเคลมเด้ เคลมสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพ มันบอกเขาจะให้เหรอบอกเป็นข้าราชการมาให้เด้ เขาให้ทุกคนเนี่ย สาวเชียงคำพัดถิ่นสวัสดีจ้าณัฐิชาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เสาร์อาทิตย์จัดเต็มเสาร์อาทิตย์จัดเต็ม แต่ก็หมวกแขนที่เขา ฉีดยามันชา นี่มันฉีดมา พฤหัสที่แล้วนะ พฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์จันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์10 วัน ยังชาที่แขนน่ะ รัฐพลบอกแม่เมื่อไหร่ลุงตู่จะลาออกโอ้โห มันคงไม่ยอมลาออกหรอกมันจะอยู่2 สมัย มันไม่ออกหรอกค่ะ <laughs> ตุกติ๊กสุดสวยขอหวยกูจะเล่าให้มึงฟังตุกติ๊กเจ็บใจชิบหาย อีแม่น้องน้ำหนึ่งใช่ไหม งวดที่แล้วนู้นนะกูอ่ะเอามาเล่าให้พวกมึงฟังแล้วหวยแดกหมด กูเองยังโดนแดกไป 2,000 กว่าบาท กูก็เลยโมโหงวดนี้กูไม่พูดถึงมันเลยไม่เล่าข่าวมันเลยหวยเสือกออกมัน ลุงพลโพทะเลบางปูถูกรางวัลที่1โอนเงินมาให้แม่ 5,000 ลุงพลโพทะเลบางปูอ่ะขอบคุณมากคุณลุงพล <laughs> ขอให้ลุงพลถูกรางวัลที่1บ่อยๆ <laughs> เจ็บใจมาก ตุกติ๊ก แล้วตะกล้องมันฝันบอกแม่ผมฝันเนี่ย41กับ31กูก็ซื้องวดโน้นเลยเสือกไม่ออก แต่งวดที่แล้วมันออก14ไงกลับกันไง กูไม่ได้ซื้อพอกูซื้อมันไม่ออกพอกูไม่ซื้อมันออก ตุ๊กติ๊กสุดสวย แล้วว่าไอ้คนที่มันแทงรับแทงหวยเจ้ามือที่รับแทงหวยแม่น้ำหนึ่งหนีไปแล้ว40 ล้าน คนที่ไปแทงเพราะมันไม่รู้ไงมันไม่ได้อั้นทุกคนอั้นหมดมันไม่อั้นไง หนีไปแล้วค่ะ40 ล้านบาท อ้าวกทม6แคตเตอร์ใหม่ สะดุ้งเฮือกอะไรไม่เลยไม่กล้าไปไหนเลยอ่ะ โอ้ย สมุทรสาครกลับมาพุ่งอีกคราวนี้เป็นโรงงานอาหารทะเลแช่แข็งแล้วเราจะแดกอะไรวะ หมูก็แดกไม่ได้อหิวา โรคหาอหิวาระบาดที่ร้อยเอ็ดตายตั้ง500 กว่าตัว ไก่ก็แดกไม่ได้แม่งไปติดโควิดในโรงงานทำไก่ที่ปทุมธานีติดตั้ง500 กว่าคน แล้วประเทศจีนแม่ง มีคนติดไข้หวัดนก แล้วกุ้งก็เอาอีกแล้วสมุทรสาครแล้วพวกเราจะแดกอะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรจะให้แดกเนื้อวัวก็เป็น lumpy skin แล้วจะแดกอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรให้แดกแล้วตอนนี้แดกได้แต่ปลา ไม่รู้จะกินอะไรแล้วอ่ะเพราะมันแบบมันโรคระบาดมันระบาดไปหมดอ่ะ แล้วมึงคิดดูซะเนี่ยกรุงเทพอ่ะ วันนี้สยามสแควร์สยามวันสยามสแควร์สยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่ออกมาแถลงข่าวเมื่อกี้เพราะว่าไอ้ศบคมันแถลง บอกแถวสยามสแควร์3ห้างใหญ่เขาบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งติดวันนี้ ตั้ง2 เดือน พนักงานเขาตั้ง 35,000 คนติดแค่129 คน3 เดือนไอ้2 เดือนไม่ได้วันนี้แล้วก็ไม่ได้ติดในห้างส่วนมากติดมาจากบ้าน ที่พัก ธรรมศาสตร์มอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ปี 2564 ให้กับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน TLHR ตุ๊กติ๊กสุดสวยบอกให้แม่แดกปลากระป๋องฉันน่ะเกลียดมากคือปลากระป๋องกับปลาทู เกลียดที่สุดเลยคือปลากระป๋องกับปลาทูเกลียดมากๆ โอ้ยเหนื่อย สตรีเหม่งจ๋าย มันคงจะอยู่กับเราไปถึง มกราคมอ่ะปีหน้า ถึงจะหยุดแต่ว่ากรกฎาคมวันที่1นี้รัฐบาลให้นำร่อง10 จังหวัดนะนักท่องเที่ยวเข้าได้ถ้าฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วเข้าได้เลย